การประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาว rawipha jantaratsamee ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโต๊ะพราน อำเภอรามัน จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้ารับการประเมินในการประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการค่ะ โรงเรียนบ้านโต๊ะพราน ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าธง อำเภอรามัน จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง มีจำนวนนักเรียน เก้าสิบสี่ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้า คน ในการบริหารงานโรงเรียนบ้านโต๊ะพราน ท่ามกลางความวิกฤต ความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เศรษฐกิจ สังคมพหุวัฒนธรรม ค่านิยม ความเชื่อของผู้คนใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงสภาพที่ตั้งของโรงเรียนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี เพราะพื้นที่ของโรงเรียนเป็นพื้นที่รุ่ม เมื่อมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน จะมีปัญหาเรื่องน้ำเอ่อล้นจากแม่น้ำสายบุรี และแม่น้ำปัตตานี และยังมีเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ตลอดทั้งปี จึงทำให้การบริหารงานของข้าพเจ้าอยู่ภายใต้ความเสี่ยง การบริหารงานในสังคมพหุวัฒนธรรม จึงต้องมีความระมัดระวังต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน วิถีชีวิตของคนในชุมชน ประเพณีต่างๆของคนในท้องถิ่น รวมถึงการสร้างความเข้าใจให้กับนักเรียน ครู และชุมชน ในการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข นักเรียนโรงเรียนบ้านโต๊ะพราน เป็นมุสลิม นับถือศาสนาอิสลาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการสื่อสารจึงใช้ภาษามาลายูท้องถิ่นเป็นหลัก มีความยากลำบากในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้บริหารโรงเรียน และนับถือศาสนาพุทธ ข้าพเจ้าจึงมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียน ด้วยความมุ่งมั่นเอาใจใส่ และศึกษาบริบทของชุมชน เพื่อพัฒนาการศึกษาให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้อาศัยพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่เก้า เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา และยึดหลักธรรมคำสอนของศาสนามาหลอมรวมกันไปสู่การปฏิบัติร่วมกันอย่างสมานฉันท์ เป็นแบบอย่างที่ดีในการเป็นผู้นำที่ดี ตลอดจนเป็นที่เคารพนับถือศรัทธา เป็นที่ยอมรับ เป็นที่ภาคภูมิใจของนักเรียน ครูและบุคลากร ผู้ปกครองและชุมชน ทุกคนร่วมกันทำงาน ปฏิบัติกิจกรรมและร่วมกันแก้ปัญหา ให้การส่งเสริมสนับสนุน ให้คำปรึกษา แนะนำ และเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน นักเรียนให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างดี จนบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ การบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าใช้โต๊ะพานโมเดล และหลักห้ารอร่วมด้วย แนวคิดโต๊ะพรานโมเดล สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในโรงเรียนบ้านโต๊ะพราน มีองค์ประกอบของการบริหารงานตามรูปแบบที่คิดค้นขึ้นคือ ทีมเวิร์ก การทำงานเป็นทีม Organization ความเป็นหนึ่งเดียวคือองค์กร Heart จิตใจมีน้ำใจเต็มใจทำงาน Participation ทุกคนมีส่วนร่วม Result มุ่งผลสัมฤทธิ์ไปยังเด็กนักเรียนครูและโรงเรียน Act ปรับปรุงพัฒนาให้ได้คุณภาพตามเป้าหมาย Nutrient ทนุบำรุงรักษาไว้ให้ยั่งยืน มีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาดังนี้ จากความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ ส่งผลให้โรงเรียนได้มีการพัฒนาและได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนบ้านโต๊ะพราน ผ่านเกณฑ์การประเมิน ได้เข้ารับตราพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าได้รับรางวัลเกียรติบัตร ผู้บริหารดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award เหรียญเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ ครั้งที่ สิบ และครั้งที่ สิบเอ็ด ระดับภาคใต้ ครูโรงเรียนบ้านโต๊ะพราน ได้รับรางวัลเกียรติบัตร ครูดีไม่มีอบายมุข ในปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน เจ็ด คน นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันมายากล ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงกล่าวได้ว่า โต๊ะพรานโมเดล เป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านโต๊ะพราน ไปสู่เป้าหมายได้อย่างเต็มความภาคภูมิใจ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมประเมินผล ร่วมพัฒนา และร่วมชื่นชม ขอบคุณค่ะ